ดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับอีกนะคะแล้วก็วันนี้จะเป็นสไตล์ไ i g h t ู o ีนนะคะทุกคนว่าหลังจากกลับบ้านมาเราดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะ mm hmm. เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแต่ละคนที่ดูอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณค่ะ เริ่มมาเลยนะคะกลับบ้านมาถึงเนี่ยอิงก็จะพยายามที่จะล้างมือล้างเท้าก่อนเลยเพราะว่าเราไปเจอสิ่งสกปรกข้างนอกมาอย่างมากมายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเช็ดเครื่องสำอางเลยแบบบนใบหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนก็คือบางทีเนี่ยมือเราอาจจะสกปรกได้เพราะฉะนั้นเราจะล้างมือก่อนนะคะตอนนี้ก็ล้างมือหอมนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วล้างมือแล้วนะคะแล้วก็เราจะมาเช็ดเครื่องสาอางกันเป็นสิ่งแรกอิงจะเช็ดเครื่องสาอางตอนที่อิงอาบน้ําเลยเนาะแต่ว่าก็ เอาแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดูง,ง่ายๆก็คือเช็ดเลยนะคะแล้วค่อยไปอาบน้ําทาครีมแล้วก็นอนนะคะแสงในตรงนี้ไม,ม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแต่ว่ก็พอเห็นอยู่เนาะทุกคนเนาะเนะคะเราก็จะใช้ตัวอ่านี่นะคะเป็นแบบว่าเมคอัพรีมูเวอร์แบบครีมนะคะก็ใครมีอะไรยังไงก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะคะก็ได้ใช้ของ a าติสตรีนะคะก็ ครีมแบบนี้อิงใช้แบบเป็นเ mm hmm. มคอัพรีมูบร์แบบเนื้อครีมนะคะทุกคนแล้วก็แต้มไปเลย5จุดบนใบห,หน้าตัวเนี้ยคือเขาก็บอกมาเลยนะว่าแบบอายแอนลิปอะไรเงี้ยค่ะออกได้หมดเลยจะได้ไม่ต้องห่วงจริงๆก็ใช้2นิ้วแบบนี้นะคะทุกคนค่อยๆวนบนใบหน้าของเราอย่าแรงนะคะอันนี้สำคัญมากเลยท้ามแรงเลยนะคะทุกคน มันก็จะประมาณนี้เดี๋ยีขคอยดูตรงปบกระจกเช็ดตั้งมุมปากได้นะคะแล้วก็วนนี่แะค่ะเรื่งอังเราก็จะเริ่มออกมาที่ละนิดที่ละนิดถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้แต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะเช็ดนะเพราะว่าฝุ่น pm อะไรอะไรหรือก็แล้วแต่มันเยอะมากจริงๆรทุกคนเมื่อกี้ เบดมากไม่ไหวอูแล้วก็เราก็จะเอาสำลีคู่ใจนะคะมาชุบน้ำแล้วก็เช็ดออกตรงนี้ก็ค่อยแบบว่ามีเสียงให้กับใบหน้าของเราสักหน่อยนะคะนี่สำลีแบบนี้นะคะจะใช้เป็นแบบพื้นใหญ่สัใจเวอร์แล้วก็แล้วก็จุ่มน้ำเลยนะคะทุกคนลงน้ำคือแล้วก็บีบน้ำออกแบบนี้ คือแผ่นมันใหญ่มากทุกคนแล้วก็เราก็ทำการแบบนี้เลยนะคะเช mm ็ด hmm. ใช้สองนิ้วเนี่ยแหละเช็ดหน้านี่งใช้สองแผ่นเลยเพราะว่ามันไวดีทุกคน mm hmm. แล้วก็กดนิดนึงนะคะกดเบาๆก,ก็ได้ทุกคนเพื่อ mm hmm. ให้สิ่งสกปรกตรงแบบมาสคาร่าแต่ว่าอีกมีคนไม่ได้แบบปัดมาสคาร่าเยอะอยู่แล้วนะคะก็อาจจะไม่ต้อง่องตุบาหรือจริงๆอะ่ะอาจจะเช็ดพวก ใบหน้าทั่วๆก่อน <ๆ S 1> แล้ว <ๆ S 1> อ,อีกแผ่นหนึ่งะคะ่ะเช็ดพวกบริเวณตากระปากแยกก็ได้อันนี้ก็จะดีมากก็จะสะอาดมากแล้ก็จะใช่ไหมแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งไะให้ทั่วๆนะคะทุกคนแเราก็มาสิวฮอร์โมนเป็นไปํามดุลค่อย <Okay. S 1> ๆอย่าปาดลงพยายามปาดแบบออกไปข้างๆอาจจะใช้ช่วงที่มันแบบไม่ได้สก,กรปรกมาก เรียบร้อยทุกคนนี่คือหน้าของเราหน้าจากเช็ดคอสออต่างๆแล้วนะคะช่วงนี้มีผลนิดนึงแล้วก็ล้างหน้ากันค่ะมีนจะลงน้ำก่อนก็พยายามเลือกโฟมล้างหน้าที่แบบอ่อนโยนต่อผิวเราว่าที่มันเหมาะกับผิวของทุกท่านนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโฟมล้างหน้าที่มันมีความเป็นแบบ ด่างมากจนเกินไปเวลาเราหลังหน้าเสร็จอะทุกคนมันจะมีความเป็นแบบเอียดเอียดบนผิวหน้าพอผิวหน้ามันเป็นเสียงแบบมันต้องมองกล้องฝั่งนี้เนาะพอผิวหน้ามันเป็นแบบเอียดเอียดยางไง้ยคะ่ะก็คือแปลว่าเขาดึงความชุ่มชื้นออกไปหมดเลยแล้วก็จะทําให้หน้าะระคายเคืองได้ง่ายแล้วก็แห้งง่ายแล้วก็แพ้ง,ง่ายนะคะแล้วก็ใช้สองนิ้วเนี้ยแหละวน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 ,วน พยายามอย่าใช้ผ้าเช็ดตัวในการเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะทุกคนให้ใช้ทิชชู่นะซับหน้าเลยแล้วก็อันเนี้ยก็เป็นการเสร็จแล้วนี่ไงเห็นไหมสะอาดแล้วนะคะพยายามใช้ทิชชู่แบบโปะลงไปเลยแล้วก็อย่าใช้ผ้าเช็ดตัวเด็กขาดเพราะว่าผ้าเช็ดตัวเป็นแหล่งสกปรกนะคะขออนุญาตขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนแนละ้วเดี๋ยวเจอกันตอนทาครีมเย็น yeah. นี่นะคะก็ เข้าสู่ช่วงบำรุงผิวกันแล้วนะคะหลังจากลนหล้างหน้ามานะคะทุกคนก็คือลงโทนเนอร์เมื่อกี้ลืมอัดถ่ายนะคะลืมอัดถ่ายคือลืมกดถ่ายนะคะล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ําเรียบร้อยแล้วะคะก็ลงเทนโทนเนอร์นะคะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ก็มีลงตัวอันนี้ค่ะวิซีเไปแล้วนะคะลดเลือนรียบรอยต่างๆแล้วก็คือให้เรียงลําดับนะคะจากตัวที่เบาที่สุด ไปถึงตัวที่หนักที่สุดพวกเนื้อครีมมนเนี่ยเอาไว้ตอนท้ายได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซเล็กซิรั่เมื่อกี้ก็บีบไปแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้นะคะก็ลงมาลงต่อนี่เซเลกซิรั C ่ก็คือเลือกอิงเลือกสูตรที่เป็นไบรท์เทนนิ่งนะคะแล้วก็อิงน่าะถูมือก็ได้แล้วก็ค่อยๆปาดเป็นไบรท์เทนนิ่งนะคะกับเติมความชุ่มชื้นนะคะทุกคนก็คือ ตอนทาเองอะรู้สึกว่ามือไม่หนักแต่ว่าพอดูคลิปเมื่อกี้ล้วแบบเอา้ามือหนักเหมือนกันนะพอลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่าคือจริงๆริงอะดวงตาม,มันก็เป็นสิ่งสําคัญมากๆนะคะแต่ก็นั่นแหละทุกคนเพราะว่าดวงตาเป็นสิ่งสําคัญนะคะอย่าลืมทาไอครีมนะคะบำรุงด้วยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ดูดีๆนะคะบางยี่ห้อเขาก็จะบอกว่าแบบได้แค่ได้แค่ใต้ตานะแบบไม่ได้เปลือกตา ต่บางยี่ห้อก็คือได้เปลือกตาด้วยแล้วก็จะได้ทาทาเขาขึ้นไปเลยนะคะอันนี้ยกยกนวดนวดเขาขึ้นไปนะคะเพราะว่าบางยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันให้ดูดีๆว่าสามารถทาเปลือกตาได้ไหมนะคะหรือว่าทาได้แค่ใต้ตาเท่านั้นอย่างเงี้ยคะ่ะเพราะว่าบางทีถ้าไปทาบนเปลือกตาจะมีการแบบระคายเคืองได้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเสียงดูเหมือนง่วงเนาะ ก็ใช่ง่วงโอเคหาฝาไม่เจอเนี่ยค่ะเรียบร้อยไอครีมแล้วก็ตัวนี้เลยชอบมากตัวนี้เป็นแบบตัวแบบเลเวอร์มากนะคะตัว Artisti Skin Nutrition อันนี้ f ฟิร์มมิ่งอัลต้าลิฟติงคนะคะทุกคนนี่เห็นไหมเห็นไหมคุณกล้องอืมเพราะว่าเขาช่วยยกกระชับจริงๆรู้สึกได้ว่าหน้าแบบยกขึ้นใหม เนี่ยเป็นคนแบบว่าหัวหลอกแบบนี้นแล้วมันก็จะเป็นรองแก้มน่าจะมีหลายคนที่เป็นอย่าใช้มือตักนาทุกคนเขาให้ช้อนแบบนี้มานะคะให้ที่ตักแบบนี้ก็ให้ใช้ที่ตักนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ครีมเราสกปรปกแล้วก็ทาขอด้วยเนื้อครีมเขาจะค้นมากแล้วก็คือรู้สึกได้ถึงการถูกยกกระชับนะคะคือราคาก็ค่อนข้างที่จะแบบอาจจะสูงไหม ก็ไม่แน่ใจแต่ถามถึงความคุ้มค่าและระยะยาวที่ใช้ได้นานไหมก็อันนี้น่าจะประมาณสามพันกว่านะทุกคนก็ก็ค่อยๆพิจารณากันแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าคุ้มมากกับอันเนี้ยใช้ได้นานจริงแล้วก็หน้าจริงๆราคาก็ใกล้เคียงกับหลายๆแบรนด์ในท้องตลาดนะคะก็คือชอบตัวนี้จริงๆนะคะเพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าหน้ามันแบบถูกยกกระชับแล้วก็ บำรุงจริงๆเพราะว่าพื้นฐานเองเป็นคนหน้าแห้งแต่ว่าทาเรวก็รู้สึกได้ถึงความชุมช่มื้นที่เข้าไปแล้วก็ครีมทํางานเลยทันทีแล้วก็จริงๆเคยใช้ตัว L X นะคะ L X เนี่ยก็จะเป็นครีมของคําตัวนั้นนี่ยิ่งยกกระชับไปอีกถ้าเกิดว่าอันดับหนึ่งก็คือ L X ใช่ไหมแล้วก็อันดับสองเนี่ยก็คือตัวนี้เลยเฟิร์มมิ่งทุกคนเพราะว่ามันดีจริงๆอะ่ะมันดีแบบดีรู้สึกครีมเข้าไปทำงานแล้วก็แบบจุ๊บๆยกขึ้นอันนั้นคือ L X นะทุกคน เลิศมากหน้ากระจ่งางใสสุดๆอันนี้ก็คือเป็นตัวแบบตัว number number t w ในดวงใจแล้วกันนะคะทุกคนที่รู้สึกว่าสามารถแบบผีชีพหน้าลองมาได้ <c oughs> แล้วก็ต่อมานะคะถ้าเกิดว่ามีเวลาแต่จริงๆส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำแบบูีทุกวันนะคะทุกคนบางทีก็ง่วงนะคะอย่างวันนี้ก็ง่วงแล้ว3ามทุ่มเองอันนี้ก็เป็น intensive skin care นะคะเป็น sleeping mask อิงเคยรีวิวไว้เมื่อนานมากแล้วตัง้งแต่แบบโอ้ตอนนั้นผิวยังเหลืองอยู่เลยนะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นสลิปยิ้งมายิ่งถ้าคุณนอนหลับเขาจะแถมมากับอันนี้อิงเคยรีวิวไว้แล้วนะคะก็สามารถไปเสิร์ชดูกันได้นะอุ๊แต่ก็นานอยู่เหมือนกันเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะเวลาใช้เขาจะมีไม้พายโรเดียมแบบนี้มายิ่งถ้าแช่เย็นแบบแช่ไม้พายในตู้เย็นนะทุกคนมันฟินมากฟินเ,เลสสุดๆนะคะนี่ก็จะวนเนื้อครีมนี้ไป ตัวเนี้ซาลิปปิ้งมาก,ก็คือจะช่วยในเรื่องของการแบบว่าเราจะเหมือนการแบบพักผ่อนนานแบบอดหลับอดนอนสิบชั่วโมงก็แบบเหมือนแบบนอนเต็มอิ่มเลยทุกคนอะไเง <S <S 1> <S 1> เขาแบบเคม,มานะคะว่าอะไรคือทําให้แบบรู้สึกว่าเรานอนเต็มอิ่มถึงแม้ว่าเราจะขาดการอดหลับอดนอนมาอย่างมากมายซึ่งทุกวันนี้ทุกคนก็น่าจะหลายคนเนาะคิดว่า ไลฟ์สไตล์มันแบบต้องมีอะไรให้ทำเยอะเนาะกว่าจะได้นอนทีก็แบบอ่ะสี่ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตัวนี้ก็คือออกมาตอบโจทย์มากๆเพราะว่าช่วยๆกันนอนหลับนะคะมีแบบเออสรรพคุณเยอะมากๆไปดูกันได้ในคลิปวิดีโอนะคะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ไม้พายแบบนี้ทุกคนในการข <laughs> ูด คืออยากมองกล้องมากแต่ว่านะ่าจะต้องมองเป็นแบบฝั่งนี้หน้าจอนะ่ะเพราะว่าไม่เห็นหน้าตัวเอง <c oughs> คือเขาจะมีแบบคลิปนวดเต็มๆของเขาอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นนวดหน้าผากนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นแบบหนี่นี่ซึบซึบค่อยๆโค้งมาแล้วคะแล้วก็ยกหน้าลงไปแล้วก็อย่างนี้นี่ทุกคนแล้วก็แบบมันสบายจริงๆนะเห็นแก้มอีกไหม สบายมากนะคะก็จะยกหน้าขึ้นไห้แบบนี้เลยแล้วก็แบบสามารถแบบเอามอวนนรอบดวงตาแบบนี้ได้เหมาะมากสำหรับใครที่รู้สึกว่าเวลานอนของฉันเนี่ยฉันอยากจะผ่อนคลายผิวนะคะผ่อนคลายสมองเพราะว่าเขาจะมีความแบบหอมอ่อนนะคะแบบคล้ายๆแบบคือเขาจะมีแบบความหอมอ่อนของเขาอยู่แล้วนะคะเป็นสนารสกัดจากธรรมชาติเลยเนี่ยทุกคนเห็นปะนี่ขนาดแบบยังไม่นอนหลับนะ แต่นี่คือหลังทารู้สึกได้เลยว่าหน้าดีขึ้นแบบผิวดีขึ้นดูชุ่มชืม้นดูแบบพักผ่อนเต็มให้ดูแบบว่าเป็นคนกินอาหารเฮลตี้ขึ้นมาทันทีนะคะผิวดีใสเลยทุกคนโอเคค่ะ okay, ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะในรูทีนอะแต่ว่ามีอีกนิดนึงที่ก็เป็นลูกหลักในดวงใจเหมือนกันนะคะเราทาและบำรุงและเดี๋ยวเราต้องบำรุงภายในกันบ้างทุกคนเดี๋ยวขอไปิแบบ แ่แดมาแล้วค่ะแล้วก็ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายนะคะที่บางทีก็ชอบลืมแต่ว่าไม่ควรลืมนะทุกคนเพราะว่าเขาก็จะไปฟื้นฟูแล้วนั่นก็คือนี่เลยนะคะทรูวิตต t y ของนิวท l ไลน์นั่นเองเป็นลูกรักในดวงใจมากๆเพราะว่าเปิดออกมาใช่ไหมทุกคนคือเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าสารสกัดจาก w o ฟเบอร์รี่เชอร์รี่รทแล้วก็เมล็ดองุ่นถึง20เมล็ดเลยนะทุกคนแล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทานแล้วก็นอนหลับใช่ไหม มันจะไปเขาจะไปช่วยแบบซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูต่างๆหน้ามือแบบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทานแล้วก็คืออันนี้เป็นแบบเม็ดนะคะเลื่อนมาทุกแพ็กเกจสวยมากอ่ะทุกคนแล้วก็พอทานปุ๊บคือทานสองเม็ดแบบนี้เลยนะแล้วก็เข้านอนแล้วก็ตื่นมาสวยเช้งเลยนะคะก็ตัวเนี้ย เขาจะช่วยไปฝืนฟูบำรุงต่างๆตอนที่เรานอนหลับแล้วก็จริงๆจะมีตัวแบบซองอีกอันหนึ่งที่เขาออกมาคู่กันตัวซองเนี่ยกินตอนเช้าเพื่อป้องกันมลภาวะต่างๆใช่ไหมพอตัวเม็ดอย่างเงี้ยก็กินก่อนนอนแล้วตื่นมาเราก็จะแบบอ๋อผิวดูแบบว่าอร่านะคะคือเขาจะมีความทําให้ตัวเราดูผ่องขึ้นอะคืออาจจะเหมือนแบบขาวขึ้นนิดนึงด้วยนะเท่าที่สังเกตน,นะคะอือประมาณนั้นมันลดมากทุกคนตัวนี้คือดีจริงจริง ตอนนั้นอะลองกินไปแค่คืนเดียวอะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมผิวเราแบบดูกระจ่างใสขึ้นดูผ่องขึ้นก็คือเป็นหนึ่งในลูกหลักนะคะก่อนจะอาบน้ํานอนนะคะต้องทําอะไรก่อนบ้างก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่งคิดชื่อได้เมื่อกี้เนี่ยแหละทุกคนเดี๋ยวก็เอาไปใส่บนแบบหน้าปกคลิปบลาๆ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็ได้เวลาไปนอนแล้วนะคะ굿ไนท์ night, ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะในรูทีของอิง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบายยขอคนที่ติดตามกันนะเดี๋ยวมี EP 2แน่นอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักเพราะว่าตอนนี้อิงก็กำลังชุบตัวอยู่ทุกคนกำลังแบบตั้งใจลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าจะบอกว่าเดือนเนี้ยเดี๋ยวมีไปงานแต่งทุกคนไม่ได้เราต้องสวยนะคะทุกคนขอให้ทุกคนแฮปปี้นะคะสวัสดีวีม่คะ่ะบายเย้สวยๆปังๆจ้า